สำหรับวันนี้จะเป็นสถิติหวยออก สอง พฤษภาคมย้อนหลัง สิบสี่ ปี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยออก สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยอ้างอิงจากสถิติในอดีตดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สถิติหวยที่ออก สอง พฤษภาคมย้อนหลัง สิบสี่ ปีมี สิบสาม งวดดังนี้เลขที่มาเลขท้ายสองตัวและสามตัวบน เลขท้ายสามตัวบนที่เคยมาหนึ่งครั้งมีสิบสามชุดดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สาม หก สอง เก้า เจ็ด สาม สอง สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ห้า แปด สี่ ห้า เก้า สี่ หก หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า หก เลขท้ายสองตัวบนที่เคยมาหนึ่งครั้งมีสิบสามชุดดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สี่ สาม หก สาม แปด ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เลขที่มาหลักหนึ่งร้อยบนมีดังนี้ค่ะ เลขสี่เคยมาหลักร้อยบนสี่ครั้งเลขสามเคยมาหลักร้อยบนสามครั้งเลขศูนย์เคยมาหลักร้อยบนสองครั้งเลขหนึ่ง สอง ห้า หก เคยมาหลักร้อยบนหนึ่งครั้งเลขเจ็ด แปด เก้าไม่เคยมาหลักร้อยบน เลขที่มาหลักสิบบนมีดังนี้ค่ะ เลขห้าเคยมาหลักสิบบนสี่ครั้งเลขสามเจ็ดเคยมาหลักสิบบนสองครั้งเลขศูนย์หนึ่งสองหกเก้าเคยมาหลักสิบบนหนึ่งครั้ง เลขสี่แปดไม่เคยมาหลักสิบบน เลขที่มาหลักหน่วยบนมีดังนี้ค่ะ เลขหนึ่งหกเคยมาหลักหน่วยบนสามครั้งเลขสี่แปดเคยมาหลักหน่วยบนสองครั้งเลขสองเจ็ดเก้าเคยมาหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง เลขศูนย์สามห้าไม่เคยมาหลักหน่วยบน รวมแต้มเลขที่มาร้อยสิบหน่วยบน เลขสี่เคยมาร้อยสิบหน่วยบนหกครั้งเลขหนึ่งสามห้าหกเคยมาร้อยสิบหน่วยบนห้าครั้งเลขศูนย์สองเจ็ดเคยมาร้อยสิบหน่วยบนสาม ครั้งเลขแปดเก้าเคยมาร้อยสิบหน่วยบนสองครั้ง เลขเด่นหลักร้อยบนเด่นสี่รองสาม ศูนย์ หนึ่ง เลขเด่นหลักสิบบนเด่นห้ารองสาม เจ็ด ศูนย์ เลขเด่นหลักหน่วยบนเด่นหนึ่งหกรองสี่แปด เลขเด่นบนเด่นสี่รองหนึ่ง สาม ห้า นำมาจัดชุดจะได้เลขท้ายสองตัวบนสิบหกชุดสำหรับงวดที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังต่อไปนี้ เลขท้ายสองตัวบน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เลขที่มาเลขท้ายสองตัวล่าง เลขท้ายสองตัวล่างที่เคยมาสองครั้งมีหนึ่งชุดดังนี้ แปด ห้า เลขที่มาหลักสิบล่างมีดังนี้ค่ะ เลขศูนย์แปดเคยมาหลักสิบล่างสามครั้งเลขสองสามเคยมาหลักสิบล่างสองครั้งเลขหนึ่งห้าหกเคยมาหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง เลขสี่เจ็ดเก้าไม่เคยมาหลักสิบล่าง เลขที่มาหลักหน่วยล่างมีดังนี้ค่ะ เลขห้าเคยมาหลักหน่วยล่างสี่ครั้งเลขสองเคยมาหลักหน่วยล่างสามครั้งเลขหนึ่งเคยมาหลักหน่วยล่างสองครั้ง เลขศูนย์หกเจ็ดเก้าเคยมาหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งเลขสามสี่แปดไม่เคยมาหลักหน่วยล่าง รวมแต้มเลขที่มาสิบหน่วยล่าง เลขสองห้าเคยมาสิบหน่วยล่างห้าครั้งเลขศูนย์เคยมาสิบหน่วยล่างสี่ครั้งเลขหนึ่งแปดเคยมาสิบหน่วยล่างสามครั้ง เลขสามหกเคยมาสิบหน่วยล่างสองครั้งเลขเจ็ดเก้าเคยมาสิบหน่วยล่างหนึ่งครั้งเลขสี่ไม่เคยมาสิบหน่วยล่าง เลขเด่นหลักสิบล่างเด่นศูนย์แปดรองสองสาม เลขเด่นหลักหน่วยล่างเด่นห้ารองสองหนึ่งศูนย์ เลขเด่นล่างเด่นสองห้ารองศูนย์หนึ่ง นำมาจัดชุดจะได้เลขท้ายสองตัวล่างสิบหกชุดสำหรับงวดที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังต่อไปนี้ เลขท้ายสองตัวล่าง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า ขอบคุณที่รับชมคลิปสถิติ สอง พฤษภาคมถือว่าเป็นการให้แนวทางเท่านั้นนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ โปรดอย่าลืมกดไลค์กดซับและกดกระดิ่ง เพื่ออวยพรขอให้ทุกคนสมหวังและร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ